สวัสดีครับเพื่อนๆผม Ronnarit ชีวิตง่ายๆนะครับ วันนี้พามาชมทุเรียนเสียบ ข้างนะครับที่ผมได้ถ่ายคลิปลงไปนะครับ ทุเรียนเสียบข้างที่โดนนก นั่งยอดหักครับ มาดูกันว่า นกนั่งยอดหักแล้ว ดีหรือเสียนะครับ ใน ความคิดเห็นของผมนะครับ ตอนแรกนะครับตอนที่เห็น นกนั่งยอดหักนะครับก็รู้สึกเสียดายนะครับ แต่พอหลังจากนั้นต่อมานะครับ ทุเรียนก็ได้สร้าง ยอดใหม่นะครับ เขาจะไม่เน้นขึ้นด้านบนนะครับจะสร้าง ออกทางด้านข้างนะครับ จะสร้างเป็นทรงพุ่มออกข้างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามีการแตกยอดด้านข้าง ค่อนข้างเยอะมากนะครับ สืบเนื่องมาจาก เขาไม่มียอดนะครับ ยอดเขา โดนนกนั่งหักนะครับ ผมมองว่าก็อาจจะเป็น ผลดี ส่วนหนึ่งนะครับ ผลเสียก็คือ ทุเรียนไม่มียอดนะครับ ทรงพุ่มที่สูงไปก็อาจจะสูญหายไปนะครับ จะเป็นทรงเตี้ยๆแบบนี้นะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ก็ได้มียอดด้านข้างพุ่งออกมาแทนนะครับทำให้ ทุเรียนมีทรงพุ่มที่กว้างขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้วิธีจากธรรมชาตินะครับก็คือวิธีการที่นกนั่งหักนะครับเรามาใช้เป็นวิธีการตัดยอดนะครับ เราก็จะได้ทุเรียนในรูปแบบนี้นะครับในรูปทรงแบบนี้นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่ายอดบน อีกนานแค่ไหนนะครับถึงจะมียอดบนนะครับ ดูจากท่าทางแล้วก็ น่าจะค่อนข้างนานนะครับ แต่ก็ยอมรับนะครับว่า ทุเรียน ก็ได้แตกยอดสวยงามนะครับ